ข้อ 19 ข้อใดชมความงามได้ถี่ถ้วนที่สุด 1. น้ำเงินคือเงินยวง ขาวพลายช่วงศรีสำอาง ไม่เทียบเปรียบโฉมนาง งามเรืองเรื่อเนื้อสองสี 2. ชมดวงพวงนางแย้ม บานสแล่มแย้มเกสร คิดความยามบังอร แย้มโอษฐ์ยิ้มพริ้มพรายงาม งามทรงวงดังวาด งามมารยาทนาฏกรกราย งามพริ้มยิ้มแย้มพราย งามคำหวานลานใจถวิล นางนวลนวลน่ารัก ไม่นวลพักเหมือนทรามสงวน แก้วพี่นี้สุดนวล ดั่งนางฟ้าหน้าใยยอ ข้อ 3 คำว่าถี่ถ้วนที่สุดเนี่ยครับน้อง เพราะว่าข้อ 3 เนี่ย ชมทั้งรูปร่าง มารยาท หน้าตายิ้มแย้ม และพูดจาไพเราะ ส่วนข้อ 1 ชมความงามทางด้านผิวเท่านั้น ข้อ 2 ชมความงามยามแย้มยิ้มเท่านั้น ข้อ 4 ก็ชมความงามเฉพาะนวลหน้าเท่านั้น เห็นไหม เลยตอบข้อ 3 ข้อ 20 ข้อใดไม่อาจอนุมานได้จากข้อความต่อไปนี้ ทำไมพวกเราส่วนใหญ่จึงไม่ถามตนเองบ้างว่ามีอารมณ์ขันอยู่บ้างไหม และหากไม่มี เหตุใดจึงไม่มี และเราจะทำอย่างไรได้หรือไม่ 1. คนเราควรมีอารมณ์ขัน 2. อารมณ์ขันสามารถสร้างได้ 3. ผู้พูดเห็นประโยชน์ของอารมณ์ขัน 4. ผู้พูดแนะวิธีสร้างอารมณ์ขัน ข้อไหนครับ ข้อ 4 ผู้พูดแนะวิธีสร้างอารมณ์ขัน เพราะว่าไม่มีตอนใดในข้อความที่จะทำให้เราอนุมานได้ว่าผู้พูดแนะวิธีสร้างอารมณ์ขัน ข้อ 1เนี่ย การที่ผู้พูดแนะให้ถามตนเองว่ามีอารมณ์ขันไหม แสดงว่าผู้พูดเห็นว่าคนเราควรมีอารมณ์ขัน ข้อ 2 การที่ผู้พูดกล่าวว่าถ้าเราไม่มีอารมณ์ขัน เราจะทำอย่างไรได้หรือไม่ แสดงว่าผู้พูดเห็นว่าอารมณ์ขันสามารถสร้างได้ ข้อ 3 การที่ผู้พูดแสดงทัศนะเชิงสนับสนุนให้เราสร้างอารมณ์ขัน อนุมานได้ว่าผู้พูดเห็นประโยชน์ของอารมณ์ขัน ข้อ 21 ข้อใดคือจุดประสงค์ของผู้แต่งคำประพันธ์ต่อไปนี้ ฟ้าสีครามงามเพราะใครระบายสี ผืนนทีมีใครระบายฝัน หญ้าสีทองมีใครระบายบรรณ ใช้พู่กันใช้สีของที่ใด ธรรมชาติวาดฟ้าวาดป่าเขา มนุษย์เรามีอำนาจจะวาดไหม มีแต่แรงแห่งรักพิทักษ์ไว้ พลิกโลกให้กลับฟื้นคืนชีวิต 1 ให้แง่คิดว่าธรรมชาติอาจฟื้นฟูได้ 2 ปลุกจิตสำนึกให้อนุรักษ์ธรรมชาติ 3 แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ 4 ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เป็นผู้ทำลายธรรมชาติอันงดงาม ข้อ 2 ปลุกจิตสำนึกให้อนุรักษ์ธรรมชาติ ผู้แต่งกล่าวว่าธรรมชาติสร้างความงามให้แก่โลก มนุษย์เราไม่อาจสร้างได้อย่างธรรมชาติ แต่สามารถอนุรักษ์ได้ จึงกล่าวได้ว่าจุดประสงค์ของผู้แต่งก็คือปลุกจิตสำนึกให้อนุรักษ์ธรรมชาติ ข้อ 22 ข้อใดเป็นแนวคิดสำคัญของคำประพันธ์ต่อไปนี้ มีคนถือ ดื้อได้อายต้องอด ถือกันหมดโลกจะเศร้าสักเท่าไหน คนกับสัตว์จัดประเภทด้วยเหตุใด เหตุหนึ่งไซร้ก็ตรงที่คนมีอาย 1. โลกที่ปราศจากคุณธรรม 2. ค่านิยมของคนในปัจจุบัน 3. ความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ 4. คุณธรรมที่สำคัญสำหรับมนุษย์ ข้อ 4 แนวคิดสำคัญของคำประพันธ์ที่ให้มาคือ คุณธรรมที่สำคัญสำหรับมนุษย์คือ หิริ โอตตัปปะ ความละอายบาป และ เกรงกลัว บาป ข้อ 23 จากข้อความต่อไปนี้ ข้อใดไม่อาจอนุมานได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรคำนึงในการตัดสินผู้อื่น มนุษย์มีแนวโน้มที่จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ยกย่องและรักตัวเองมากกว่าผู้อื่น ทำให้หลายครั้งเราประเมินและพิพากษาผู้อื่นในลักษณะปรักปรำหรือลำเอียง แทนที่เราจะให้โอกาสเขาเหมือนกับที่ให้โอกาสตัวเองในหลาย ๆ เรื่องที่เราได้กระทำลงไป 1. ความยุติธรรม 2. ความเข้าใจผู้อื่น 3. ความเป็นกลาง 4. ความซื่อสัตย์ ข้อ 4 ความซื่อสัตย์ ข้อความที่ให้มาไม่กล่าวถึงเรื่องความซื่อสัตย์เลย จึงไม่อาจอนุมานได้ว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ควรคำนึงในการตัดสินผู้อื่น ข้อ 24 จากคำประพันธ์ต่อไปนี้ ข้อใดไม่อาจอนุมานได้ว่าเป็นลักษณะของผู้ประพันธ์ ไว้ปากไว้วากวาที ไว้วงกวี ไว้เกียรติและไว้นามกร 1. มีฝีมือ 2. สงวนท่าที 3. หยิ่งในเกียรติ 4. เชื่อมั่นในตัวเอง ข้อ 2 สงวนท่าที การที่ผู้ประพันธ์กล่าวว่าไว้นามกร ซึ่งมีความหมายว่าแสดงความรู้ความสามารถเป็นการฝากชื่อเสียงไว้ให้ปรากฏ ทำให้ไม่อาจอนุมานได้ว่าผู้ประพันธ์มีลักษณะสงวนท่าที เพราะสงวนท่าทีมีความหมายว่าไม่แสดงท่าทีให้ปรากฏชัดแจ้งเพื่อไม่ให้ผู้อื่นรู้ความคิดของตน ข้อ 1 การที่ผู้ประพันธ์กล่าวว่า ไว้ปากไว้วากวาทีไว้วงกวี ทำให้อนุมานได้ว่าผู้ประพันธ์มีฝีมือคือมีความเชี่ยวชาญหรือมีความสามารถในเชิงกวี ข้อ 3เนี่ยหยิ่งในเกียรติดูจากคำว่าไว้เกียรติเนี่ยนะครับ ซึ่งมีความหมายว่ารักษาเกียรติให้เกียรติดำรงอยู่ทำให้อนุมานได้ว่าผู้ประพันธ์เป็นคนหยิ่งในเกียรติ ส่วนข้อ 4 การที่ผู้ประพันธ์กล่าวถึงจุดประสงค์ในการสร้างผลงานของท่านว่าเพื่อฝากชื่อเสียงความสามารถในเชิงกวีของท่านให้เป็นที่ปรากฏเช่นนี้ ทำให้อนุมานได้ว่าผู้ประพันธ์เป็นผู้เชื่อมั่นในตัวเอง
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ